ส่วนคู่แข่งอย่างเซลังงอตนเองไม่ได้โฟกัสกับตัวนักเตะในทีมคู่แข่งแบบรายบุคคลแต่พอรู้ว่าเขามีผู้เล่น3คนที่เป็นตัวอันตรายโดยทางมิเกลโรดิโก้กุนซือใหญ่นะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าตอนนี้เรามี6แต้มเต็มก็ดีใจมากนะทำให้หลายๆทีมอิจฉาเราพอสมควรนะครับเพราะว่า สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูก่อนเกมเมืองทองลงเล่น AFC Champions League 2 กันหน่อยนะครับเป็นเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มสาย H นะครับโดยจะเจอกับทีมจาก M League มาเลเซียนะครับเซลังงอนั่นเองนะฮะโดยในรายการนี้ทางเมืองทองเองจะไม่ได้ใช้งานธันเดอร์โดมนะครับรังเหย้าของตัวเองนะเพราะว่าได้ไปเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานแทนนะครับโดยเคยจะยื่นขอทำเรื่องนะครับกลับมาเตะที่ธันเดอร์โดมในเกมแมตช์ที่2นะครับปรากฏว่าทาง AFC ไม่ยอมนะครับก็ให้เตะที่ราชมังไปให้จบทัวร์นาเมนต์เลยนะฮะซึ่งก่อนเกมครับทางโค้ชจีโน่กุนซือเมืองทองได้ออกมาแถลงข่าวบอกว่าอย่าไปดูถูกเขานะสำหรับทีมจากเอ็มลีกทีมนี้นะครับเซลังงอเองเขาก็นี่คือทีมใหญ่เลยนะครับจากฝั่งมาเลนะคุณผู้ชมฮะ โดยทางจีโน่เลตติเอรี่บอกว่านี่เป็นการเจอกันของ2ทีมใหญ่ระดับประเทศของทั้งสองชาตินะโดยทั้งสองทีมแล้วก็ทุกฝั่งเนี่ยคงพร้อมอยู่แล้วตนเองก็พร้อมมากๆและเราจะเล่นอย่างเต็มที่เพื่อแฟนฟุตบอลของเมืองทองตนเองมองว่าทุกทีมในกลุ่มเป็นทีมที่ดีเราจะประมาทไม่ได้ตนเองต้องโฟกัสไปที่เกมแรกกับเซลังงอก่อนแต่เราก็มีความต่างตรงที่เราไม่ได้เล่นในบ้านของเรา ต้องมาเล่นที่ราชมังแต่เท่าที่ดูที่สนามแห่งนี้เป็นสนามที่สวยมากๆแล้วก็เป็นสนามที่ดีด้วยส่วนคู่แข่งอย่างเซลังงอตนเองไม่ได้โฟกัสกับตัวนักเตะในทีมคู่แข่งแบบรายบุคคลแต่พอรู้ว่าเขามีผู้เล่น3คนที่เป็นตัวอันตราย และก็มีคุณภาพสูงที่เราจะมองข้ามไม่ได้แต่เราก็กำชับผู้เล่นของเราเล่นให้ได้ตามเทคนิคเพื่อที่จะได้ผลการแข่งขันที่หวังให้ได้นะฮะก็รอดูนะครับสำหรับแฟนกิเลนผยองนะครับเกมนี้เจอกับเซลังงอนะครับเตะ 5 โมงเย็นนะครับ BG Sport ยิงสดนะครับแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกช่อง BG Sport Channel ด้วยนะครับฉะนั้นจะไม่ได้ดูนะฮะ50 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับนะฮะแฟนๆที่อยากจะดูแมตช์นี้นะครับอ่ะไปต่อที่ความหมายของฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก็ ล่าสุดเก็บชัยได้2เกมรวดนะครับในรอบแบ่งกลุ่มฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับทำให้เรามี6แต้มเท่ากับบราซิลในกลุ่ม B ซึ่งทั้งไทยแล้วก็บราซิลก็การันตีตีตั๋วเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นการเข้ารอบน็อกเอาท์4ครั้งติดต่อกันของช้างศึกตัวเล็กของเราด้วยนะครับเราเป็น1ใน4ชาตินะที่ได้เข้ารอบ 16 ทีมก่อนใครเพื่อนเลยนะครับโดย3ทีมที่ ได้ตั๋วพร้อมกับเราก็คือบราซิลนะครับแชมป์โลก5สมัยครับอาร์เจนตินาแชมป์1สมัยแล้วก็ปารากวัยนะครับนะฮะก็ถือว่าผลงานสนั่นโลกจริงๆนะครับโดยทางมิเกลโรดริโก้กุนซือใหญ่นะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าตอนนี้เรามี6แต้มเต็มก็ดีใจมากนะทำให้หลายๆทีมอิจฉาเราพอสมควรนะครับเพราะว่าก็รู้สึกดีสุดๆเลยสุดท้ายก็ขอขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับซึ่งเราเองก็จะมีคิวดวลกับทีมชาติบราซิลนะครับวัดแชมป์กลุ่มกันในเกมนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะครับโดยบราซิลเขาเองบอกว่าเขาต้องการคว้าชัย3เกมรวดนะครับเพื่อที่จะคว้าแชมป์กลุ่มให้ได้เลยนะครับเราเองก็หวังจะหยุดเขาเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยถ้าบทสรุปมันออกเป็นแบบนั้นนะครับบราซิลแชมป์กลุ่มและเราเป็นที่2เนี่ย สมมุตินะฮะถ้าเราได้จบที่2เนี่ยในสายนี้นะครับเราจะไขว้ไปเจอกับสาย F นะครับ ซึ่งเป็นสายของอิหร่านฝรั่งเศสกัวเตมาลาแล้วก็เวเนซุเอลานะครับ ซึ่งคาดการณ์กันไปว่านะครับมีโอกาสที่ช้างศึกของเราเนี่ยจะดวลกับฝรั่งเศสก็เป็นไปได้นะครับนะฮะเพราะว่าฝรั่งเศสนัดแรกเนี่ยชนะกัวเตมาลามาด้วยนะครับเขาก็มีอยู่3คะแนนโอกาสเข้ารอบเป็นไปได้สูงเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะฮะตามที่คาดการณ์กันแบบนี้เนี่ยนะฮะเราก็มีโอกาสเลยนะฮะที่จะล้มฝรั่งเศสได้นะครับเพราะว่าฝรั่งเศสเองก็อาจจะไม่ใช่ทีมระดับตัวเต็งในการลุ้นแชมป์นะครับ ซึ่งเราเนี่ยเพิ่งเอาชนะทีมจากยุโรปมาได้ด้วยนะครับอย่างโครเอเชียนะครับก็ทำให้อาจจะมีขวัญกำลังใจในเรื่องนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นการปราบทีมจากยุโรปครั้งแรกในศึกฟุตซอลโลกของเราด้วยนะครับในรอบ 24 ปีเลยนะครับก็ถือว่าได้ลุ้นเลยนะฮะที่เราจะสร้างประวัติศาสตร์ได้ต่อเนื่องนะครับในการทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครั้งแรกนะครับนะฮะอันนี้มองไปแบบไกลๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีลุ้นเลยนะครับถ้าเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์นะหรือตามที่สื่อวิเคราะห์กันนะครับว่าในที่2สาย F เนี่ยอาจจะเป็นฝรั่งเศสหรือเปล่านะครับที่เราจะไขว้ไปเจอนะครับเราต้องลงเล่นเกมนัดสุดท้ายก่อนนะครับในรอบแบ่งกลุ่มจะเจอกับบราซิลนะครับอย่างที่ทราบกันวันศุกร์ที่ 20 กันยายนนี้นะครับ เตะเวลาทุ่มครึ่งนะถ่ายทอดสดที่ทีสปอร์ต 7 ฉะนั้นแล้วนะครับเส้นทางในการสร้างประวัติศาสตร์ของฟุตซอลไทยทำชื่อเสียงให้สนั่นโลกนะครับเป็นไปได้แล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะทะลุไปถึงรอบลึกๆได้แล้วนะครับนะฮะรอรุ้นรอให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ